สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่องศาลเทพเจ้ามังกรเขี้ยวกุดหรือว่าเรียกสั้นๆว่าเขี้ยวกุดก็ได้นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Identity V ก็เป็นเกมที่ผมเพิ่งโพสต์ไปเพิ่งโพสต์หรือเปล่านะ แต่น่าจะเพิ่งโพสต์แหละ New Game นะครับ เกมใหม่ นี่เป็นเกมที่ดีมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะมีเน็ตดีแค่ไหน มันก็จะสามารถทำให้คุณปิงได้ตลอดเวลา ก็ถ้าใครเล่นเกมนี้ก็น่าจะรู้ดีนะครับ ก็ลองไปส่องคอมมูดูละกัน ก็ที่เกมนี้มาช้าเพราะว่าไอเกมนี้มันถ่ายยากด้วย เพราะว่าคือแชทของเกมนี้ค่อนข้างที่เรียกว่าเลทเลยแหละ เพราะว่าคือถ้าผมไปเปิดแชทมารับรองบินแน่นอนครับ แต่ละคนก็อ่ะเราไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า กระจกแตกสักทีสิเฮ้ย เฮ้ยแตกสิ จะให้ฉันรอไปกี่กี่ปี ก็ เออผมลืมบอกไปเลยว่าวันนี้ผมมาเล่นตัวละครอู่ฉางหรือว่าอารักขาวอารักดำนะครับ ก็เรียกง่ายๆก็กุมารดำกุมารแดงบ้านเรา อ่ะผมจะชาร์จล่มไปก่อนนะ เอาเดาไปว่าเซอร์จะอยู่ตรงไหน อ่ะเจอคนไหมอุ้ยชาร์จเลย โหไม่มีคน เดินหาใหม่ครับ อ่ะปักวอร์ดไปก่อนปักวอร์ด ปักไม่โดนอีก เอาปักโดนแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆเดินหาเซอร์ไปก่อนนะครับ จนกว่าจะเจอ คลิปนี้ไม่ได้ตัดอะไรมากนะครับ ก็ตัดแค่ช่วงต้นออกไปนิดเดียว ส่วนกลางเกมในเกมผมไม่ได้ตัดเลย ก็อาจจะนานนิดนึงนะครับ ก็ใครเบื่อสามารถข้ามไปก่อนได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะชาร์จล่มไปอีกรอบนึงแล้วครับ อ้าว เจอคนไหม ไม่เจอ โอเค อีกนิดนึง ออร่าจะขึ้นแล้ว โอเค ออร่าขึ้นเรียบร้อย โอ้ เหมือนจะเป็นคนขายของเล่นนะครับ ก็ไป ปักวอร์ดไปหนึ่งที เอาเดินจงกรมไปเดินจงกรม ผมเดานะ น่าจะ น่าจะได้วนอยู่นี่ประมาณสิบรอบอะครับ ก็ตามสถานการณ์นะครับ ก็เดินจงกรมต่อไป แต่ผมไม่สนใจแล้วไปเอาคนอื่นต่อดีกว่า โอเค จังหวะนี้เจอเป็นของหมอนะครับ โห เจอหมอนี่ลำบาก อ่ะ ตีไอ้จ่อยไปก่อน เอา ขึ้นมา อยู่ไหน พิกัดขึ้นมา โอเค ไป ผมเจอ mechanic แล้วนะครับ เดี๋ยวก็วิ่งไล่ mechanic ก่อน ถ้าปล่อยตัวปั่นไปเดี๋ยว เอ่อ มันจะ เราจะเก็บเซอร์ไม่ทันพูดง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า ก็ ยังไงนะครับก็ ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับใครที่ว่างๆเผลอเข้ามาดูก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็เจอ mechanic แล้วเอ้า ทำไมผมตี mechanic แล้วมันออกหลัง mechanic ไปอ่ะ ตีข้างหลังไปโดนหุ่น งงมาก hitbox เกมดีครับเกมดีผมบอกแล้วเกมดี คำนวณ hitbox ใหม่ให้ผู้เล่นได้อ่ะ เกมดีมาก ก็จังหวะนี้ฟาดไป หนึ่งที ร่างขาวจะมีความสามารถที่เดินเร็วตีไกลแต่ แอนิเมชันลีลาเขาจะเยอะนิดนึงส่วนร่าง ร่างสีดำจะเป็น ตีเร็วแล้วก็แต่ตีสั้นแล้วก็เดินช้าแต่ทำทุกอย่างไวหมด ก็เรียกได้ว่าแต่ละร่างมีข้อดีข้อเสียต่างกันใช้คนละสถานการณ์นะครับ อ่าตอนนี้แปลงร่างเป็นร่างขาวออกไปก่อนเอ้ยร่างดำ sorry ก็ วิ่งไล่เซอร์ต่อไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะชนะ แต่ดูทรงเกมนี้ผมว่าผมน่าจะแพ้ครับก็ ทรงเก็บเซอร์ยังไม่ได้แต่ก็เกมยังไม่จบครับมาวัดกันที่ท้ายเกมเลย อ้าวจังหวะนี้ปักวอร์ดไปอีกหนึ่งที กระดิ่งไปหนึ่งทีแล้วก็ฟาดเลยครับหนึ่งทีเออโอ้โดนลูกปืนอัดหน้า ปืนนี้ไม่ใช่ปืนตะกั่วนะครับแต่เป็นปืนยิงพลุ ก็ฮันโดนที stun ประมาณสอง สองจุดห้าวิหรือเปล่า สองจุดห้า หรือสามวิผมไม่แน่ใจนะครับก็ ถือยังไงก็ถือว่า stun นะครับก็ ฮันทุกตัวก็แทบจะไม่ชอบเลยแหละ ในเกมนี้มันจะมีเอ่อ skill อยู่อันนึงชื่อว่า X เกราะสีทอง เป็น skill ที่ลบล้างสถานะทุกอย่างของฮันที่เป็น debuff นะครับ อาจังหวะนี้ฟาดลักกี้กายไปแล้วก็ย้อนกลับมา กดชาร์จล่มไปดักแล้วก็ อ้าวลงห้องวีได้ยังไง ฮะ เกมดีครับเกมดี ชาร์จบนพื้นลงห้องวีเกมดีมากเลยครับก็ ยังไงก็เกมดีนะครับก็ฝากฝาก เขาเรียกฝากอะไร ฝากโหลดเกมนี้มาเล่นด้วยกันนะครับเกมดีมาก อืมก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรจะพูดอีกแล้วแต่ก็จะพากเกมต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ จังหวะนี้กดกระดิ่งไปแต่ไม่โดนแล้วก็เปลี่ยนไปร่างขาว ใบไปหนึ่งทีห้ามข้ามอะไรทั้งสิ้นครับก็ ถ้าเซอร์คนไหนโดนดูดวิญญาณแล้วขึ้นเป็นออร่าสีเขียวแล้วก็จะไม่สามารถข้ามหน้าต่าง เอ่อพับแผ่นไม้ข้ามแผ่นไม้ได้หรือแม้แต่จะ เอ่อ ปั่นเครื่องก็ยังปั่นได้อยู่ แต่ผมบอกเลยว่า เออ แล้วก็ถ้าโดนดูดวิญญาณแล้วจะเห็นภาพฮันหลอน สองสามตัวเนี่ยนะครับ ก็บอกเลยว่าปั่นมากครับ แต่ก็ส่วนน้อยครับที่จะดูดวิญญาณได้ส่วนใหญ่ก็จะไปพึ่งอันติ ก็วาร์ปไปดักจะโดนไหม ไม่โดนกระดิ่ง อ่ะ ไป กระดิ่งไปหนึ่งรอบไป แล้วก็ชาร์จตีไหม ไม่ชาร์จ กดฟาดไปเลย ขณะนี้จุดไปแล้วก็วิ่งตามสิครับ ก็ ก็อาจจะมีหวังนะครับ เพราะว่าตาแดงขึ้นมาแล้ว ก็ยังไงก็ถ้าคนนี้ล้มเร็วก็มีหวังนะครับ ว่าอาจจะเก็บสามเก็บสี่ได้ โอ้ จังหวะนี้ฟาดไม่โดนปิงสะบัดเลยฮะ อ่ะ หยิบไปหนึ่งทีแล้วก็จะพาจับเข้าไปนั่งเก้าอี้ ออร่าขึ้นแล้วก็ทำการวาร์ปไปเลย อ่ะ วาร์ปไป วาร์ปไปชาร์จร่มก่อนจะถึงไหม โอ้ ถึงพอดีเป๊ะเลย ก็ mechanic ออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลัคกี้กายล้ม ผมว่าน่าจะเก็บหมอได้ทันอยู่ ก็จังหวะนี้อุ้มลัคกี้กายขึ้นไปนั่งเก้าอี้ cooldown สิบห้าวินี้จะสามารถฆ่าหมอได้หรือไม่ อ่ะ ไป ปักหมุดไป กด skill เด็กแว้นนะครับ ชิปเปิลโซ ทีนี้ก็กด warp ไปเลย ปาล่มดัก อ้าว กดเลย อ่ะ ทีนี้ไปตรงไม้นั้นจะรอดหรือไม่ รอลุ้นกันครับ อ่ะ ก็ผมว่ามีโอกาสเก็บสามสูงมาก เพราะว่าการที่ถ้าเซอร์ไปรอหลุมเกิดก็ต้องรอจนกว่าลัคกี้กายจะบินนะครับ ซึ่งก็อีกประมาณ สามสิบสี่สิบ วิก็นานอยู่ แต่ตอนนี้ก็ล้มแล้วนะครับ ก็การันตีเก็บสามครับ ก็จากตอนแรกเกมดูแย่เอาไปเอามาพลิกเพราะตาแดงนะครับ อ่า ไปเลย ไป ผู้ ผู้รอดชีวิตได้ยอมแพ้แล้วก็จบคลิปแล้วก็ เอ่อ ใครว่างๆผ่านเข้ามาดูฝากกดไลค์ฝากติดตาม เออ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องศาลเทพเจ้ามังกรจงหลีด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ จุ๊บ